แกบอกว่าไม่มีอะไรเล่นนะเล่นหมวก
อืมอืมอืม
หาไม่เจอ หาไม่เจอ
ไม่ปบเลย
เจอเจอเจอ
ไม่ได้เล่นเลย อืม
พูดประตักกลางดู
ไงเดี๋ยวนะพี่ขุนลูก ได้มะม่วงลูกหนึ่งนั่งเล่นอยู่นานนานแล้ว
มีแก้มมีแก้ม
เอาเอา ให้แมงลักรำคาญโดนหางมัน เอาแงบแงบมะม่วงเอาแงบเข้าไป อ่ะดูสิ มันอร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมลูก
รักจังเลยทุน
เออ เอากระเป๋าเอา ใส่ลูกพันปื้อ ไหนมันอยู่ไหนลูกม่วงอยู่ไหน ไหนลูกม่วงอยู่ไหนลูก อย่าทำน้องพี่ขุน
หนูพักกันอยู่นี่
นี่หูพักอยู่นี่ อย่าตีน้องแม่ตีนะ เอ๊ เดี๋ยว <laughs> โอ้เป็นลมเลย โดนพี่ขุนตีเข้าไป เป็นลมเลย <laughs> เป็นลมเลยเหรอคะโอ้ย อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวยายเอาให้อ่ะเล่นใหม่เล่นใหม่โอ้น่าสงสารนี้
เฮ้ย มาจากไหนวะ
อะไร
เธอมาจากไหน
ทำไมอะอ้วน
ฮะ
ใคร
แมว
แมวไหน
แมวบ้านนู้น